ท่านที่กำลังรับชมนะครับรายการอยู่ตอนนี้อ้าวไม่ใช่นะครับตอนนี้เรากำลังจะแนะนำโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับที่จะใช้ในการผลิตรายการของเรานั่นก็คืออืมนะครับไอ้โปรแกรมตัวนี้มันชื่อว่าอืมนะครับจริงๆแล้วมันสามารถทำงานได้หลากหลายรูปแบบมากมายนะครับไม่ว่าจะทำเปลี่ยนฉากหลังนะครับเป็นรูปภาพนี้นะครับจะเปลี่ยนท้องฟ้าเป็นที่สิ่งสดใสสวยงามนะครับเปลี่ยนวิวนะครับเป็นผู้ประกาศนะครับเราสามารถจะเปลี่ยนจากทุกอย่างได้ตรงนี้นั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้างหลังผมไม่มีอะไรเป็นฉากธรรมดานะครับจะใช้สีเขียวหรือไม่ใช้สีเขียวก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับแบบนี้นะครับอ่านะครับเขามี template อยู่ให้อยู่อย่างมากมายนะครับเราก็สามารถที่จะเลือก more room นะครับจากอื่นๆอีกได้นะครับมีฟรีอีกมากมายนะครับที่เราสามารถจะนำมาใช้นะครับธีมอื่นๆอีกก็ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้เราอยากจะปรับเปลี่ยนนะครับอ่าบางอย่างอาจจะต้องซื้อนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นธีมที่เขามีมาให้อยู่เนี่ยสามารถใช้จริงๆแล้วเนี่ยเพียงพอที่จะใช้กับการใช้งานของเรานั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าถ้าเราจะทำได้อย่างไรนะครับเริ่มจากทำสิ่งนี้ก่อนครับนั่นก็คือการไปดาวน์โหลดโปรแกรมขึ้นมานะครับซึ่งโปรแกรมตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเว็บของเขานะครับชื่อว่าอืมนะครับ app home นะครับอ่านะครับเมื่อเราเข้าเข้ามาแล้วนะครับนี่ก็คือเขาสามารถที่จะทำอะไรได้นะครับอ่านะครับทำกิจกรรมนะครับคลิปวิดีโอ อ่านะครับอันนี้ก็สามารถลงใน iOS ก็ได้นะครับถ้าท่านใดใช้ iPhone iPad สามารถที่จะลงได้นะครับสามารถที่จะสร้างนะครับจินตนาการต่างๆได้อย่างมากมายนะครับด้วยแอปตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้นะครับเป็นแอปก็ได้นะครับอ่า Product ของเขาก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับอยู่เป็นเว็บก็ได้นะครับใช้เป็นดาวน์โหลด for Mac ก็ได้หรือจะดาวน์โหลด for Windows ก็สามารถใช้ได้นะครับได้ทั้ง Mac Windows และก็ iOS นั่นเองนะครับสามารถที่จะ ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้แล้วโค้ด ยอดเยี่ยมนะครับในการที่เราจะสามารถนำมาใช้งานได้นะครับนอกจากเขาจะทำสิ่งต่างๆแล้วยังสามารถใส่สไลด์นะครับใส่อะไรต่างๆเป็น background ได้เลยนั่นเองนะครับอ่านะครับราคานะครับก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับตั้งแต่ฟรีนะครับเราสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับอ่านะครับใช้ถ้าเราจะใช้ในการประชุมวิดีโอคอลกันเนี่ยใช้ได้ห้าคนกับสี่สิบนาทีนะครับอ่านะครับแล้วก็ใช้ได้ห้าครั้งนะครับไฟล์ save record ต่อเดือนนะครับอันนี้คือเราสามารถใช้ได้ฟรีในตรงนี้นะครับแต่แน่นอนนะครับถ้าเราอยากได้ option อะไรบางอย่างเพิ่มเติมก็จะต้องจ่ายกับอ่านั่นลงไปนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับเราก็มีคนหลายๆคนที่ร่วมกันทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวโปรแกรมตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนการประชุม นะครับทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมากมายนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับเราก็กลับมาดูกันนะครับคราวนี้ถ้าเราจะเริ่มจากการนี้เราจะทำได้อย่างไรนะครับผมจะเริ่มจากการเพิ่มนะครับหน้าจอขึ้นมาใหม่เลยนะครับอ่านี้จะดูเหมือนกับว่าผมกำลังอยู่ในสตูดิโอนะครับที่ทางด้านขวามือของผมเนี่ยนะครับก็จะเป็น ฉากนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสไลด์เข้ามาใส่ตรงนี้ได้นะครับอ่านะครับถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยนเราก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับอ่านะครับผมก็จะหันกลับมาทางด้านซ้ายนะครับเป็นเหมือนผู้ประกาศนะครับเขาจะมีเก้าอี้มาให้ด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะเป็นเก้าอี้นะครับอ่าโอเคครับอ่ามีอยู่อย่างค่อนข้างเยอะมากนะครับจะเป็นอ่าอย่างที่บอกไปนะครับมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับเราสามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับสร้างจินตนาการให้กับผู้เรียนได้ของเราได้อย่างแบบโอ้เยอะมากนะครับไม่ไม่สิ้นสุดนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับคราวนี้ถ้าเราเริ่มอ่านะครับเราจะเข้ามาแล้วนะครับอ่าเมื่อกี้ผมเริ่มจากการกดเครื่องหมายบวกนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็ตั้งชื่อ งานของเราได้เลยนะครับคือตัวนี้เราสามารถกดบันทึกนะครับกดบันทึกแล้วมันจะเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับเก็บไว้ในเครื่องของเราในการกดปุ่ม Record นะครับถ้าเราจัดหน้าจอจัดอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะสาธิตการจัดหน้าจอก่อนนะครับอ่ะโอเคครับผมขอใช้ฉากเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับขอใช้ฉากเป็นแบบนี้อ่ะครับแบบนี้อ่ะโอเคครับดูดีขึ้นมาเลยทันทีนะครับอ่ะครับเราก็จะชี้มือผายมือไปทางด้านนี้อ่ะนะครับต้องระวังหน่อยนึงอย่าให้หลุดนะครับกับกล้องของเราครับอ่ะโอเคครับเราได้รูมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ตัวเราเข้าไปอยู่บนฉากแล้วนะครับจริงแล้วเราจะมีฉากเขียวหรือไม่มีฉากเขียวเนี่ยเราสามารถที่จะอ่าไม่ไม่ได้เป็นปัญหานะครับเรา เลือกได้นะครับแบบนี้จะเป็นแบบนี้อ่านะครับหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นแบบนี้ก็ได้นี่คือการเซตตัวเรานั่นเองนะครับอ่ะนะครับปรับตัวเราให้อยู่ตรงกลางได้นะครับเอฟเฟกต์ต่างๆที่จะใส่นะครับแบบนี้จะใส่อะไรเพิ่มไหมนะครับอันนี้สามารถที่จะใส่เพิ่มได้นะครับปรับสีให้ดูจัดจ้านขึ้นมานิดนึงเอออันนี้ก็ดูดีนะครับปรับสีขึ้นมาอ่ะโอเคครับอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์บางอย่างนะครับที่เราสามารถใส่เข้าไปได้นะครับอ่านะครับทำเป็นขาวดำนะครับอ่าโอเคครับเจนสีตัวนี้โอเคนะครับน่าสนใจกว่าอ่าได้แล้ว หรือจะเป็นโมเสสนะครับในกรณีที่เราสัมภาษณ์กับคนที่เราไม่รู้จักอะไรเงี้ยนะครับก็ได้ อ่าหรือจะเป็นภาพเงาแบบนี้นะครับก็ดูดีนะครับอ่าโอเคครับโปรแกรมตัวนี้นะครับเราจะเริ่มนะครับอ่าเราได้ห้องแล้วเราได้พรีเซนเตอร์นะครับปรับพรีเซนเตอร์ได้อย่างเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ เราสามารถเพิ่มตัวสไลด์นั่นเองก็คืออย่างเช่นเราจะเอาสไลด์มาวางอยู่บริเวณด้านนี้นะครับผมจะเลือกนะครับจากทางด้านล่างของเรานะครับนี้ก็คือเราจะเริ่มเลือกสไลด์เข้ามานะครับทางด้านล่างซ้ายเนี่ยนะครับที่อยู่ทางด้านทางด้านนี้นะครับทางด้านล่างซ้ายของเราเนี่ยในในจอเนี่ยนะครับครับทุกท่านจะเห็นว่ามัน มีนะครับฉากที่หนึ่งอยู่นะครับเราก็เป็นซีนซีนที่หนึ่งนะครับแบบนี้นะครับอย่างเช่นถ้าเราจะเพิ่มซีนที่สองขึ้นมาอีกซีนหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วก็สามารถที่จะทำได้นะครับสามารถที่จะทำได้นั่นเองนะครับซีนที่สองก็อาจจะเป็นปรับเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเพียงแค่เรากดปุ่ม ปรับเปลี่ยนได้เลยทันทีนะครับ <coughs> อ่าครับคราวนี้ผมจะลองเอาสไลด์นะครับเข้ามาใส่นะครับลองเอาสไลด์เข้ามาใส่นะครับผมก็จะ new นะครับ new ตัวที่เรียกว่า import presentation เข้ามานะครับเราไปลองดูนะครับว่าเรามีไฟล์นะครับ สไลด์ที่อยู่ในเครื่องนี้อยู่บ้างไหมนะครับเดี๋ยวนะผมจะหาไฟล์สไลด์ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับยังหาไม่เจอครับอ่ะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็จะช่วยเราในการทำงานให้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับให้ง่ายขึ้นนะครับในการที่จะ หารูปภาพหาอะไรต่างๆมาทำงานนั่นเองนะครับนะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมอาจจะมีไฟล์ที่ชื่อว่าห้องเรียนแบบ MetaVerse อ๋อไฟล์มันค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวขอ new slide แล้วก็ import สไลด์เข้ามาใหม่นะครับอ่าเมื่อกี้ไฟล์ที่มีอยู่เนี่ย ที่ไม่ได้เตรียมไว้ล่วงหน้านะครับไฟล์มันค่อนข้างใหญ่อยู่นิดนึงนะครับครับ อ่านะครับอันนี้ผมลองดึงสไลด์นะครับอ่าที่เป็นไฟล์นามสกุล .ppt นะครับไฟล์ PowerPoint เข้ามานะครับเขาก็จะอัปโหลดนะครับไฟล์เข้ามาอยู่ในตัวระบบของเรานั่นเองนะครับอ่านะครับจริงแล้วเราอาจจะต้องวางมือประมาณแบบนี้นะครับอ่าให้มันดูตรงกันนั่นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับผมไม่ได้ผมวางกล้องเนี่ยไม่ได้ตรงกับกับจอภาพมันก็อาจจะทำให้เราอ่าปรับ ผิดนิดนึงนะครับมอง ไม่ตรงนั่นเองนะครับอ่าโอเคครับ จะได้แล้วนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวรอสไลด์อยู่นะครับกำลังดาวน์โหลดสไลด์อยู่ครับอ่าทุกท่านนะอาจจะทำไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับหนึ่งคือตั้งห้องนะครับก็คือเลือกฉากหลังของห้องนะครับอันที่สองก็คือปรับพรีเซนเตอร์ก็คือปรับตัวเรานะครับว่าจะเน้นสีจะทำรูปแบบใดให้ชัดเจนนั่นเองนะครับอ่าโอเคครับตอนนี้เขาก็กำลังจะโหลดสไลด์เข้ามานะครับอ่านะครับเราอาจจะปรับตัวเรานะครับให้อยู่ด้านซ้ายขวานะครับบนล่างนะครับอันนี้เราสามารถที่จะปรับได้นะครับอ่าจริงแล้วเราเลื่อนได้นะครับเราเลื่อนตัวเราไปวางตำแหน่งต่างๆได้นะครับแบบนี้ครับอ่าครับเลื่อนตัวเราไปวาง ตำแหน่งต่างๆครับ อ่านะครับ ปรับตัวเราเล็กใหญ่แบบนี้นะครับ ต้องการจะปรับเนี่ยสามารถที่จะปรับได้เลยนั่นเองนะครับ อ่าโอเคครับ ขึ้นอยู่กับกล้องที่เราวางนะครับ แล้วเราก็ปรับขนาดของกล้องให้เหมาะสมกับตัวของเราด้วยนะครับ ตอนนี้เขากำลังแปลงสไลด์ของผมเสร็จแล้วมีอยู่ หกสิบสอง สไลด์นะครับ หกสิบสอง สไลด์นะครับอ่ะครับ อ่าโอเคครับ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิด Presentation มานะครับ ผมได้สไลด์มาแล้วนะครับ คราวนี้ผมว่าเอาสไลด์มาเนี่ยมาอยู่ทางด้านหลังของผมนะครับอ่านะครับอ่าโอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเริ่มในการกดบันทึกของเราเนี่ยนะครับอ่าเรียบร้อยครับ เราได้สไลด์มาแล้ว เราสามารถจะชี้อ่านะครับอ่ารูปภาพเรา แล้วมันจะเปลี่ยนไปให้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อเราคลิกสไลด์ด้านล่างนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวนะครับ อ่านะครับ สไลด์เปิดสไลด์อ่านะครับ เป็นแบบ full slide ขึ้นมาเต็มแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบบาร์แบบนี้นะครับ หรือจะเป็นตัวเราอย่างเดียวโดยที่ไม่มีสไลด์ อันนี้เราพร้อมเรา test ได้นะครับ กดสไลด์อ่านะครับ สมมติผมพูดถึงอ่าเราเริ่มนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการทำ MOOC หรือ Massive Open Online Course สไลด์จะอยู่ทางด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ สไลด์เราขึ้นมาแล้ว เราสามารถทดสอบในการเปลี่ยนสไลด์ทีละหนึ่งสไลด์ได้แบบนี้ เห็นไหมครับ อ่า ครับ เราได้ในการเปลี่ยนสไลด์แล้ว พร้อมแล้วนะครับ เราพร้อมจะอัดแล้วนะ ดูนะครับ อ่า เราเสร็จแล้วนะครับ ฉากหลังของเราพร้อมเรียบร้อยครับ อ่า โอเคครับ เพราะนั้นผมจะเริ่มทำการบันทึกแล้ว เราก็ทำการกดเลยครับ อ่า นะครับ กด Record นะครับ จริงๆแล้วเราอาจจะเริ่มจากการทำอ่าฉากหลังอ่านะครับ แบบอื่นๆก่อนก็ได้นะครับอ่าแบบนี้อ่านะครับ เราจะมีสไลด์ไหมนะครับ เราจะเอาสไลด์ออกไปเลยก็ได้นะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ขั้นตอนในการเริ่มเลยนะครับ อันนี้อาจจะต้องชำนาญดูจากโปรแกรมต่างๆ นิดนึงนะครับอ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมอาจจะลองหาภาพอ่าภาพนี้ก็ได้นะครับ ภาพนี้ อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวภาพนี้ตอนเปิดตอนต้นเข้ามานะครับ พร้อมแล้วนะครับ ผมกด record ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับเข้ามาสู่นะครับรายการของเรานะครับ จะสาธิตการใช้โปรแกรมอืมนะครับ ซึ่งเจ้าโปรแกรมอืมเนี่ยนะครับ มันมีความสนน่าสนใจตรงที่มันสามารถจะสร้างฉากต่างๆได้นะครับ สร้างสตูดิโอนะครับที่เราจะใช้ในการจัดรายการได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะบรรยายเรื่องนี้นะครับ จะเอาสไลด์ขึ้นมานั่นเองนะครับ ขอสไลด์เลยครับ อ่า สไลด์ผมมาแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการจัดทำหลักสูตรออนไลน์ตามแนวทางของ บี เอส อาร์ ยู MOOC นั่นเองนะครับ ซึ่งในสื่อเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าการอบรมของเราเนี่ยจะมีมานะครับ MOOC จะมีอยู่ด้วยกัน สอง แบบที่เราเรียกว่า Massive Open Online Course หรือตัวที่เรียกว่า SPOC Small Private Online Course นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนที่เราบรรยายในเนื้อหาต่างๆ นี่เป็นทีมวิทยากรของเรานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหลายส่วนนั่นเองนะครับเราก็บรรยายนะครับหัวข้อในการบรรยายวันนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับที่เห็นนะครับอ่าลงมาตามนี้นี่ก็คืออ่าสไลด์ของเรานะครับเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสไลด์นะครับไปเป็นแบบอื่นๆได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ ท่านใดก็มีสไลด์ก็สามารถที่จะนำสไลด์มาใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอนนะครับของตัวเองได้นะครับอ่านะครับเมื่อเราบรรยายเสร็จแล้วนะครับเราอาจจะปิดนะครับอ่าหรือจะนำสไลด์ขึ้นมาแบบเต็มๆแบบนี้นะครับแล้วเราก็ปรับตัวเรานะครับให้ย่อลงนะครับไปอยู่ในส่วนต่างๆได้นะครับเช่นผมกำลังชี้ตรงนี้อยู่นะครับอ่านะครับเนื้อหาตรงนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าการ drop out ของผู้เรียนนะครับตรงนี้ผู้เรียนมีการ drop out ค่อนข้างสูงมากนะครับตรงนี้นะครับเราจะเห็นผู้เรียนการเรียนออนไลน์เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้นี่ก็คือการที่เราจะสามารถเคลื่อนย้ายมุมต่างๆได้นะครับเสร็จแล้วเราก็กลับมาเหมือนเดิมครับอ่านะครับอ่าเราอาจจะต้องมาปรับตัวปรับอ่ารูปแบบของเราใหม่อีกทีนึงนะครับแบบนี้อ่านะครับที่จริงแล้วเนี่ย มันก็จะอ่าเมื่อกี้พอดีเราไปเลื่อนอ่านะครับไปเลื่อนออกเป็นก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับอ่ากลับสไลด์กลับมาใหม่ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับสไลด์เรากลับมาแล้วเราก็จะบรรยายสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะครับเมื่อเราบรรยายเสร็จนะครับอ่านะครับเราก็ทำการปิดอ่านะครับสมมติผมปิดอ่าโอเคครับครับก็อย่างที่เราได้นำเสนอไปทั้งหมดอันนี้ก็คือเป็นการใช้โปรแกรมที่เรียกว่าอืมนะครับเราจะเห็นด้านบนเนี่ยนะครับว่าตอนนี้เราอัดไปแล้ว สองจุดสองห้า นาทีนะครับนี่ก็คือโปรแกรมจะทำการบันทึกไว้นะครับแล้วก็เมื่อเรา stop การบันทึกเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าอ่านะครับอ่าครับ อ่ารู้สึกว่าจะเครื่องจะมีการเต็มของไฟล์นะครับอันนี้นะครับอ่าโอเคครับจบละครับ เป็นยังไงบ้างครับการใช้โปรแกรมอืมนะครับโปรแกรมอะไรนะนะครับอ่าพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับมันชื่อว่าโปรแกรมอืมนะครับอ่านะครับโปรแกรมตัวนี้นะครับทำอะไรได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับแล้วก็น่าสนใจใช้เป็นตัวประชุมก็ได้ด้วยนะครับอันนี้อ่านะครับทำกิจกรรมต่างๆนะครับต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแน่นอนนะครับก็ใช้กับพวกโปรแกรม Zoom Microsoft Teams หรืออื่นๆสามารถที่จะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับลองไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับมาใช้ได้เลยนะครับทั้ง Mac ทั้ง พี ซี และ iOS สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับวันนี้ผมก็นะครับจะจบนะครับเรื่องของการใช้โปรแกรม อืมนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วก็เห็นไหมครับฉากสวยๆต่างๆเหล่านี้ไม่ต้องซื้อครับเราสามารถหาแล้วก็นำมาใช้ได้เลยนะครับบรรยากาศต่างๆก็จะทำให้เกิดความรู้สึกอ่านะครับดีๆขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกท่านได้ลองใช้โปรแกรมตัวนี้ครับเป็นอย่างไรครับลองใช้กันเลยนะครับสวัสดีครับ